ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ครับวันนี้เรามาดู วิธี เลือกกิ่งตอน ต้นกระท่อมกันนะครับ กิ่งกระท่อมกันนะครับ ว่าเราจะเลือก กิ่งแบบไหนนะครับ ครับกิ่งนี้ มันแก่พอดีนะครับ กิ่งนี้ลากออกเลยครับ ตอนไว้ประมาณยี่สิบห้าวันครับ แก่ไปนี่รากจะออกยากนะครับ กิ่งกิ่งที่พอดีมันจะไม่มี ก้านนะครับ เป็นกิ่งยอดเลยนะครับ มันจะพอดีครับกิ่งที่ไม่มีก้านนะครับ เหมือนกิ่งนี้นะครับ อันนี้ออกรากเลยครับยี่สิบห้าวันนะครับ ถ้ากิ่งพอดีก็สิบกว่าวันก็ออกเริ่มงอกรากแล้วนะครับ นี่ครับกิ่งที่เราจะเลือกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ มันจะไม่มี กิ่งแตกออกมานะครับ มันจะเป็นกิ่งยอดเลยนะครับ อันนี้รอยตัดไปนะครับ ตัดไปแล้วกิ่งหนึ่งนะครับ ตอนไปแล้วอันนี้พอดีมันโตขึ้นก็เลยจะตอนให้ เอฟ ซี เราดูกันนะครับ ใช้กิ่งนี้นะครับ จะตอนให้ดูนะครับ ครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ใบสองใบข้างล่างนี้ก็จะเอาออกนะครับ ใบมันเยอะไปนะครับ เราจะเลือกจุดที่ สีเขียวกับสีเทานะครับ ต่อกันนะครับ เวลาไปปลูกแล้วมันจะพุ่งเร็วครับ จะโตเร็วนะครับ มันจะซัดเร็วนะครับ ถ้ากิ่งลักษณะนี้นะครับ แตกยอดเร็วครับ โตเร็วนะครับ เราจะใช้กรรไกรนะครับ ควั่น รอยแผล ทาน้ำยานะครับ ใช้กรรไกรนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรขูดเบาๆนะครับ รอบเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำยามาทานะครับ ขูดเสร็จ ทาแล้วก็พัน น้ำยาชุบติดไปเลยนะครับ น้ำยาก็ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับ ถ้ากิ่งไม่แก่มากไม่อ่อนมากพอดีก็จะประมาณสิบไม่เกินสิบห้าวันนะครับ รากก็จะงอกออกมาให้เราเห็นแล้วนะครับ ไม่สะดวกต่อการทำงานครับตัดทิ้งเลยครับ นะครับ พอขูดเสร็จนะครับเอาปลายกรรไกรกดเข้าไปตรงผิวสีเขียวๆเปลือกด้านบนนะครับหน่อยหนึ่งนะครับให้เข้าไปหาแกนนะครับไม่ถึงกับทะลุแกนนะครับกดเข้าไปเบาๆนะครับ สองฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำยาเร่งรากซึมเข้าไปได้ดีนะครับ เวลาเราทานะครับ ก็น้ำยาเร่งรากมาเลยครับทาเข้าไปแล้วก็หุ้มไปเลยนะครับ แล้วก็ เตรียมตุ้มปิด มัดให้แน่นนะครับตาม คลิปเลยนะครับ ไอ้น้ำยาเร่งรากนี้เอาปิดไว้ตรงเปลือกสีเขียวๆนะครับไม่ใช่ตรงสีขาวนะครับ หุ้มไว้ตรงสีเขียวนะครับ ไอ้ตรงสีขาวๆที่เราขูดเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ระหว่างกลางนะครับ ให้ไอ้ตรง ตรงที่เราเปลือกสีเขียวที่มีน้ำยาหุ้มอยู่อยู่ระหว่างกลางนะครับ จะดีครับ แล้วก็มัดให้แน่นเลยนะครับแล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ หุ้มพลาสติก พลาสติกไม่ต้องหนานะครับสักรอบหนึ่งก็พอนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ครับแล้วตอนนี้เสร็จเดี๋ยวจะไปตัดกิ่งที่ออกรากให้พี่น้องเราดูกันนะครับ กิ่งมัน ออกรากแล้วประมาณยี่สิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปชำให้พี่น้องเราดูกันนะครับ ครับนี่ครับกิ่งนี้ครับ สวยครับกิ่งนี้ไม่มีก้านนะครับไม่มีกิ่งกิ่งงอกออกมานะครับกิ่งยอดนะครับ กิ่งขึ้นไปหายอดเลยครับกิ่งนี้ ถ้าปลูกแล้วจะโตเร็วครับ ได้ผลผลิตเร็วครับแบบนี้ครับ มันจะแตกยอดเร็วครับ ครับเดี๋ยวเราตัดไปชำกันเลยนะครับ ตัดไปใส่ถุงไว้รดน้ำไว้สัก สิบยี่สิบวันก็ได้แล้วครับ สวยครับกิ่งนี้สวยครับ สวยงามครับกิ่งนี้ แกะพลาสติก ชั้นข้างนอกออกก่อนนะครับแล้วแช่น้ำไว้นะครับแล้วค่อยแกะพลาสติก ชั้นที่สองออกแล้วค่อยเอาลงถุงนะครับ แช่น้ำสักสองสามนาทีครับ พอให้น้ำมันซึมเข้าไปนะครับ ใบมันนี่มันเยอะไปนะครับ ต้องตัดออกนะครับ เพราะว่ามันจะเลี้ยง รากมันจะน้อยไปครับมันจะเลี้ยงไม่ได้ครับ รากจะเลี้ยงไม่ได้นะครับ ต้องตัดออกนะครับ ให้ใบมันเหลือน้อยนะครับใบมันเยอะไป ถ้าไม่เอาออกนี่ใบใบมันจะร่วงนะครับ ใบจะร่วงเลยเพราะว่ามันเลี้ยงไม่ได้นะครับรากมันดูดขึ้นไปไม่ได้นะครับ เลี้ยงไม่ได้ ใบมันเยอะไป ใบจะร่วง บางต้นก็ตายเลยนะครับ บางต้นก็แตกใหม่ขึ้นมาใหม่ได้ถ้ามันร่วงแล้วนะครับ บางต้นก็ตายเลยก็มีเหมือนกันถ้ารากน้อยๆนะครับ อันนี้จะตัดออกนะครับ กดดินลงให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาลงไปจุ่มในน้ำนะครับ น้ำลดไว้นะครับ จุ่มในน้ำแล้วก็ เอาขึ้นมานะครับ ตั้งไว้นะครับ น้ำลด ดินให้เต็มถุงนะครับ ถ้าเราไปตั้งไว้สักวันสองวันรู้สึกว่าเหี่ยวๆให้เอาเอาใบออกอีกนะครับ แสดงว่ามันเลี้ยงใบไม่ถึงนะครับ รากรากมันยังน้อยอยู่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี เรานะครับ ครับยังไงก็ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ